ก็ตัดภาพมานะครับ ตอนนี้พระเอกเราก็นอนอยู่นะครับ แล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่า ยูเอะนอนด้วย ก็ตามภาพนะครับอ่ะฮะ แล้วพระเอกเราก็เอาไฟฟ้าช็อต บังค่าจิเมะพระเอกก็อยู่ที่อยู่ของพวกกบฏนะครับ ตัดภาพมาที่อดีตนะครับ ประตูก็เปิดออกแล้วยูเอะก็พาพระเอกมาที่นี่นะครับ หลังจากที่ยูเอะให้พระเอกดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ยูเอะก็สลบลงไป สองคนนี้เปลือยเพราะว่ายูเอะเช็ดตัวให้พระเอกก็เลย อ่ะฮะตามภาพประมาณนั้น แล้วสองคนนี้ก็ใส่เสื้อผ้าของพวกกบฏ ยูเอะก็บอกว่านอกจากมีเสื้อผ้าแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกด้วยนะ แล้วก็ต่อมาพวกเขาก็ไปที่บ้าน ของพวกกบฏนะครับ พระเอกก็เปิดประตูไปชั้น2นะครับ เปิดไปไม่พบอะไรนะครับ แล้วเราก็ไปชั้น3นะครับ ชั้นสุดท้ายก็ไปพบกับโครงกระดูก ต่อมาพระเอกก็เดินไป หาโครงกระดูก แล้วก็อยู่ตรงกลางวงเวทนะครับ ต่อมาพระเอกก็เห็นอดีตนะครับ ของพวกกบฏ แล้วก็เป็นเวททำให้พระเอกเห็นโครงกระดูกเป็นภาพบันทึกไว้อ่ะฮะ ชายคนนี้ก็คือชื่อออกัสออคุตนะครับ เป็นผู้สร้างเขาวงกตนี้ แล้วก็ตัดภาพมาที่กลุ่มนักผจญภัยนะครับ พวกนักผจญภัยถึงชั้น 65 แล้วนะครับ พวกนักผจญภัยก็โจมตีเข้าอยู่นะครับ ไอ้บอส มันเป็นควายปะ น่าจะเรียกควาย แล้วมันก็เรียก monster มันมานะครับ พวกนักผจญภัยก็ตีบอสไม่ค่อยเข้าแล้ว พวก monster ก็โจมตีพวกเขา สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะตึงเครียดนะครับ และในที่สุดพวกเขาก็จัดการบอสได้ ในที่สุด monster ก็ตายตามก็ตัดภาพมาที่พวกเอกนะครับ ออสการ์ก็จะมอบพลังให้พระเอกนะครับ แล้วก็มีบางอย่างเข้าในหัวของพระเอก สิ่งที่เข้ามาในหัวของพระเอกก็คือเวทแล้วก็อดีตว่าพวกกบฏเป็นคนยังไง ก็คือความจริงแล้วอ่ะ พระเจ้าอ่ะมันบ้าคลั่งเว้ย พวกกบฏก็คือผู้ปลดปล่อยอ่ะฮะ แต่เป้าหมายพระเอกก็ยังเป็นเหมือนเดิม แล้วพระเอกก็ได้เวทใหม่ก็คือเวทสร้างสรรค์นะครับ เป็นเวทที่ถ่ายพลังให้สิ่งของให้มีคุณสมบัติพิเศษ อะไรทำนองนี้ พระเอกก็จะอยู่ที่นี่สักเดือน 2-3 เดือนจนกว่าจะแบบ ฟาร์มเสร็จอะไรทำนองนี้ ฝึกเวทให้เก่งทำนองนี้ แล้วพระเอกก็ไปเจอหนังสือนะ แล้วในหนังสือมันก็บอกว่าในเขาวงกตแต่ละเขาวงกตอ่ะมันจะได้เวทโบราณแต่ละเวทแตกต่างกันไป ตามคนที่แบบผ่าน dungeon นั้นๆอ่ะฮะ แล้วก็ตัดภาพมาที่พระเอกแช่น้ำนะครับ แล้วยูเอกก็มาอ่อยพระเอกก็ตามภาพนะครับอ่ะฮะ ก็ตัดภาพมาที่พระเอกนะครับ ตอนนี้พระเอกเราได้แขนเทียมนะครับ แล้วก็รถฮาจิเมะกับยูเอก สองคนนี้น่าจะเป็นแฟนกันแล้วนะครับตอนนี้ณตอนนี้พระเอกกับยูเอะก็อยู่ที่นี่2 เดือนแล้วนะครับ ตัดภาพมานะครับ ก็มีสาวน้อยนะครับกำลังถูก monster โจมตีนะครับ monster ก็คือทีเล็ก2หัวนะครับ แล้วเธอก็หนีไปเรื่อยจนเจอวงเวทนะครับ แล้วก็มีพลังออกมา ก็คือพระเอกกับยูเอะเรานั่นเองครับสาวเผ่ากระต่ายก็ขอให้ยูเอะกับพระเอกช่วยนะครับ พระเอกก็ปฏิเสธ พระเอกก็จัดการทีเล็กได้อย่างง่ายดาย easy พระเอกก็บอกว่าจะช่วยสาวกระต่ายอ่ะฮะสาวเผ่ากระต่ายก็เล่าว่าเผ่าของเธอโดน monster แบบโจมตีก็เลยอยากให้ช่วย แล้วก็แบบ เผ่าเธอแบบ อะไรนะไม่มีความสามารถในการต่อสู้ แล้วเธอแบบมีพลังเหมือน monster ก็เลยแบบ ถูกไล่ออกจากเผ่าอมนุษย์นะคือเผ่าอมนุษย์นะครับ ก็มีแบบพวกแบบ มนุษย์ผสมลิงผสมกระต่ายผสมวัวผสมอะไรเข้าไปนั่นแหละอ่ะฮะทำนองนี้ เอกก็บอกว่าจะไม่ช่วย แต่ยูเอบอกว่าอยากได้คนนำทางก็เลยแบบ ให้ช่วยก็ตัดภาพมานะครับมีเด็กสาวเผ่ากระต่ายกำลังจะถูก monster โจมตีนะครับ แต่พระเอกก็เอาปืนยิงแบบ easy แล้วพระเอกเราก็เอา สาวเผ่ากระต่ายโยนไปข้างบนนะครับ เป็นเหยื่อล่อ แล้วพระเอกก็อ่ะฮะ จัดการได้อย่าง ง่ายดายก็ตัดภาพมานะครับ ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ ก็มีเด็กสาวเผ่ากระต่ายให้ดอกไม้ยูเอะนะครับแล้วสาวกระต่ายก็ขอไปกับพระเอก พระเอกจึงปฏิเสธ พวกพระเอกจึงช่วยฝึกให้เผ่ากระต่ายจนแข็งแกร่ง ที่สาวกระต่ายอยากไปกับพระเอกเพราะว่าชอบพระเอกนั่นเอง พวกกระต่ายก็ขอไปกับพระเอก พระเอกก็บอกว่าถ้าใครเก่งพอก็จะพาไปด้วยอะไรทำนองนี้ ก็ตัดภาพมาที่อดีตนะครับ ก็คือสาวกระต่ายคุยกับแม่นะครับ เขาอมนุษย์มองว่าเขา เธอเป็นแบบ คนแบบสัตว์ประหลาดอะไรทำนองนี้เป็น monster แต่แม่ก็บอกว่าจะได้เจอคนที่แบบเหมือนลูกอ่ะฮะก็คือคนที่เหมือนลูกก็คือพวกพระเอกอ่ะฮะทำนองนี้ ยูเอะก็สัญญาไว้กับสาวเผ่ากระต่ายแล้วนะครับ ว่าถ้าโจมตีโดนเธอ ก็จะพาไปด้วย พระเอกเลยจำใจพาไปด้วย ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ชื่อของสาวเผ่ากระต่ายนะครับ